โอ้ หา
โอ้ พี่ พี่ สองตัว
ใส่ล่ะ ได้ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ เดี๋ยว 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 โอ้ เออ เออ แม่ง
พี่น้อง
ปุ่นตัวหนึ่ง แม่งอยู่เป็นคู่ จับผัวเมียเขาเลยนะ เขากำลังสิสีกัน
สีกัน
กินเอนโดตัวนี้ ห่วย นี่ไหม
หลายเตียวเด้ คุณพี่น้องครับ หามาทั้งฝั่งคุณ
เดี๋ยวนะ โอ้ มีแต่ต้นแก่ทั้งนั้นตัวนี้
เออ
เนี่ย ต้น คุณบอกอาจารย์เอามาแต่ต้น หลายบ่ต้นน่ะ
แต่ทางคุณ
โอ้
โอ้ ต้นนี้ คนมันติดทางแล้ว คนเห็นคนเอา
เออ โอ้ยเนาะ เกือบมาบ่ทันเขาตัวนี้ เมื่อเดี๋ยวนี้เบิ่งคักๆ กันนะ ไป ไป
พี่น้องครับ แมงคามเลยครับ หรือว่ากุจิคามครับ ทางบ้านผมเอิ้นกุจิคามครับ แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าเอิ้นแมงคาม แต่ว่าหันภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นด้วงด่าง
กวาง แมงกวาง
แต่ว่าด้วง ยังกินก่อยยันนี่
ลาบกิน ทอดกิน
เอาไปลาบไป โอเค จะเรียกว่า ไป ไป ไป